วันนี้พามาเที่ยวนะคะ ห้าง TK Maxx นะคะ เป็นห้างของอเมริกาค่ะ แต่ว่าเขามาตั้งที่เยอรมันนะคะ มันจะเป็นห้างที่ขายสินค้าเซลล์ค่ะ เซลล์จากเยอรมันนี่แหละค่ะ ก็จะมีหลาย ๆ แบรนด์เครื่องสำอางทุก ๆ อย่างเลยนะคะ ที่มาจากอเมริกานะคะ เป็นพวกสกินแคร์กระเป๋า ดี เค เค อ่า Calvin Klein มีทุกอย่างเลยค่ะ กระเป๋าใส่เครื่องสำอางเสื้อผ้าก็มีนะคะ เสื้อผ้าเสื้อรีวายอ่า ทอมมี่ ดี เค นะคะ มีหมดเลย จะเป็นเสื้อผ้า กระโปรง ถุงเท้า ถุงน่อง ของกินของใช้แม้กระทั่งขนมด้วยนะคะ อันนี้เป็นหมวดกระเป๋านะคะ มีเยอะมากนะคะ ราคาก็แรงอยู่เหมือนกันนะคะ คือถ้าไปซื้อที่อเมริกาเนี่ยค่ะ ก็จะถูกกว่านี้นะ แต่ว่าที่เนี่ยค่ะ ก็คือเขาเอามา เขาเอามาเปิดที่นี่มาเซลล์ที่นี่ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ พวกขนมยังมีขายเลยค่ะ แต่ขนมนี่เป็นขนมของเยอรมันนะคะ